มันไม่ง่ายหรอกนะ บอส Liverpool ยัน สาม แข้งใหม่ต้องใช้เวลาในการปรับตัว น่าทึ่งนะครับยกมาเน่พัฒนาฝีเท้าจนเป็นแข้งเวิลด์คลาส ทั้งเจ็บทั้งโควิดส่องไลน์อัพ Liverpool ดวลวิลล่าในค่ำคืนนี้ คอนนักบุญรุมแย่งกูยิชจากหงแดง
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยกันทางเจเกนคล็อปและผมผู้จัดการทีม Liverpool นะฮะสโมสรดังในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมาเน้นย้ำมาว่านักเตะที่เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ในช่วงซัมเมอร์ทั้ง สาม รายนั้น ยังต้องใช้เวลาในการปรับตัวให้เข้ากับระบบการเล่นของทีม ตามการรายงานจาก Liverpool เอฟ ซี ดอท คอม โดยกันที่หงแดงได้ สาม แข้งใหม่อย่างคอสตาสซิมิคาสนะฮะจากทางโอลิมปิกอสเตียโกอันคันทราจากบาเยิร์นมิวนิกและก็ดิโก้โชต้าจากทางวูฟแฮมตันวันเดอร์มาร่วมทีม ซึ่งแม้ว่าทุกรายนั้นจะได้รับโอกาสในการลงสนามให้กับทีมไปแล้ว แต่ก็ยังไม่มีใครนะผมออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมลีก โดยนายใหญ่ชาวเยอรมันได้กล่าวถึงเรื่องนี้มาว่า มันไม่ใช่กระบวนการที่ง่ายด้วยเหตุผลที่ต่างกันออกไป คอสตาสตอนนี้เขาได้รับอาการบาดเจ็บ ซึ่งก็ไม่ได้ช่วยเขาปรับตัวให้เข้ากับทีม แต่ในฐานะของคนคนหนึ่งเขาต้องปรับตัวได้ดีตั้งแต่ สาม นาทีแรก ผมอยากจะบอกอย่างนั้น เพราะเขาเป็นคนแนวนี้อยู่แล้ว โดยดิเอโก้คนนี้เริ่มเข้ากับทีมได้ทันทีในแง่ของคนคนหนึ่งนะฮะ และในเรื่องของฟุตบอลนั้นเขาก็ปรับตัวได้อย่างยอดเยี่ยม แต่มันยังอยู่ในกระบวนการ เขาไม่สามารถเป็นส่วนหนึ่งของทีมได้ในตอนนี้ ด้วยเหตุผลอื่นดิเอโก้นั้นเพิ่งจะลงซ้อมไม่กี่ session และตอนนี้การได้ลงเล่นในหนึ่งเกมครึ่งนั้นดูดีเลยทีเดียว แต่แน่นอนว่ายังต้องการเวลา มันเป็นเรื่องที่ต้องการเวลาสม่ำเสมอ เจเกนคล็อปออกมากล่าวชื่นชมซาดิโอมาเน่กองหลังคนสำคัญของ Liverpool สโมสรในในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษว่าเป็นนักเตะที่สามารถยกระดับตัวเองขึ้นมาจนกลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นระดับเวิลด์คลาสไปแล้ว ตามการรายงานจากทาง Liverpool เอ็กโคนั่นเอง โดยนายใหญ่หงแดงได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อก่อนเกมที่จะบุกไปเยือนแอสตันวิลล่า โดยนอกจากจะพูดถึงเรื่องของอาการบาดเจ็บของนักเตะและความพร้อมของทีมแล้ว เขายังกล่าวชื่นชมกองหน้าทีมชาติเซเนกัลด้วย ว่าเป็นผู้เล่นที่มีพัฒนาการที่น่าทึ่งคนหนึ่งเลยทีเดียว ผมมองเห็นศักยภาพของเขาตอนที่อยู่กับเซาแธมป์ตัน และผมหวังว่าเขาจะสามารถก้าวขึ้นไปถึงจุดนั้นได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเขามีทั้งความเร็ว ความแข็งแกร่ง เทคนิค และก็ความตื่นตัว นั่นคือสิ่งที่เขาได้เห็น และก็แสดงให้เห็นที่เซาแธมป์ตันแล้ว และเป็นสิ่งที่ได้แสดงให้เห็นที่ซักบวกเช่นกัน ซึ่งผมน่าจะได้เห็นมันเร็วกว่านี้ จากพรสวรรค์ที่มีการพิสูจน์ตนเองมาว่าเป็นนักเตะระดับเวิลด์คลาส คือก้าวย่างสำคัญ เพราะคุณต้องโชว์ฟอร์มให้ดีทุกๆสัปดาห์ ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่เขาสามารถทำได้ มันเป็นการพัฒนาการที่สำคัญเป็นอย่างมากเลยนะ ผมไม่รู้จำนวนที่แน่ชัด แต่แน่ใจมาว่าเขาเป็นนักเตะริมเส้นระดับท็อป ท็อป ท็อป และก็ท็อป รวมทั้งเป็นกองหน้าหรืออะไรก็ตามที่คุณต้องการให้เขาเป็นในโลกใบนี้ ผมคิดว่าทุกคนเห็นด้วยกับเรื่องนี้ นั่นจะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงดีใจที่มีเขาอยู่ในทีม คาด สิบเอ็ด ตัวจริง Liverpool ในเกมไปเยือนแอสตันวิลล่านัดซันเดย์ไนท์หลังมีนักเตะเจ็บหลายรายแถมยังโดนโควิดเล่นงานไปอีก สองคน โดยกันที่ทางเจเกนคอปผู้จัดการทีม Liverpool ต้องเจอปัญหาให้คิดหนักก่อนจะนำทัพหงแดง Liverpool ออกไปเยือนแอสตันวิลล่าที่สนามวิลล่าพาร์คในเกมวันนี้จะเตะกันเวลาตีหนึ่งสิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทยเนื่องจากจะขาดนักเตะกำลังสำคัญไปหลายรายกันเลยทีเดียวผู้เล่นที่จะลงสนามไม่ได้แน่นอนก็คือซาดิโอมาเน่ปีกตัวเก่งกับทางเตียโก้อันคันตาร่ากองกลางคนใหม่หลังทั้งคู่มีเชื้อไวรัสอยู่ในตัวนั่นเองขณะที่ทางโชเอลมาติฟอเล็กออกเล็กเชมเบเรนและก็คอสตาสซิมิกาสบาดเจ็บส่วนจอร์แดนฮันเดอร์สันคงต้องรอเช็คฟิตหลังบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาสำหรับเซตตัวจริงที่คาดว่าเดอะครอปนั้นจะส่งลงสนามในค่ำคืนนี้ก็มีดังต่อไปนี้เริ่มจากผู้รักษาประตูก็จะเป็นอลิซงเบเกอร์และตะวันทีมชาติบราซิลไม่มีปัญหาอะไรนะฮะและก็พร้อมลงเฝ้าเสาอย่างแน่นอนหลังจากได้พักในเกมคาราบาวคัพ จะมาก็จะเป็นกองหลังก็จะเป็นเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เฟอร์ชิลฟันไดโจโกเมสและก็แอนดี้โรเบอร์สัน โดยแผงแบ็กโฟร์ทั้ง สี่ คนของ Liverpool นั้นพร้อมกลับมาทำหน้าที่ร่วมกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาหลังเกมแพ้อาร์เซนอลในเกมคาราบาวคัพมีแค่ฟันไดคนเดียวเท่านั้นที่ลงเป็นตัวจริงแล้วให้โกเมสลงเล่นแทนนาทีที่ หกสิบเอ็ด นั่นเอง กองกลางก็จะเป็นนาบีเกตาฟาบินโยจอร์จินโยไวดุม หากเฮนเดอร์สันยังไม่พร้อมลงเล่นก็จะทำให้สามประสานแดนกลางเป็นหน้าที่ของเคอิต้าไวดุมและก็ฟาบินโยโดยรายหลังนั้นอาจจะทำหน้าที่ตัวตัดเกมนั่นเอง ซึ่งถ้าเฮนเดอร์สันไม่ได้ลงเล่นจะส่งผลกระทบในแดนกลางพอสมควรแต่ทั้งเกอิต้าไวดุมและก็ฟาบินโยนั้นเคยเล่นร่วมกันมาแล้วหลายนัดและก็ช่วยกันปั้นเกมได้ดีเหมือนกัน และสุดท้ายก็จะเป็นกองหน้า Mohamed Salah โรเบโต ฟิมิโนและก็ดิโก้โชตา โดยโชตาคนนี้ได้โอกาสประเดิมสนามให้กับ Liverpool สองนัดแล้วนะฮะหลังลงเป็นตัวสำรองเกมชนะอาร์เซนอล สามต่อหนึ่ง ในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแถมยิงประตูได้อีกด้วยก่อนได้เป็นตัวจริงในเกมพบกับปืนใหญ่อาร์เซนอลอีกครั้งในศึกคาราบาวคัพและเชื่อกันว่าเกมนี้ครอปนั้นจะส่งลงทำหน้าที่แทนมาเน่ในฝั่งซ้ายนั่นเองครับ ขณะที่ทางฝั่งขวาเป็นหน้าที่ของซาร่าหลังเล่นไปราวหนึ่งชั่วโมงในเกมฟุตบอลถ้วยส่วนกองหน้าตัวเป้ายังเป็นฟิมิโน่เหมือนเดิม เดลิเมลสื่อชื่อดังของอังกฤษเผยมาว่าเวสต์แฮมและก็เซาท์แฮมป์ตันนั้นสองทีมในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเปิดศึกแย่งตัวมาโก้กูยิชกองกลางของ Liverpool ร่วมทีมก่อนที่ตลาดซัมเมอร์จะปิดทำการลงในวันพรุ่งนี้ โดยมิดฟิลด์ทีมชาติเซอร์เบียย้ายมาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก แต่ที่ผ่านมาแทบจะไม่ได้ลงสนามให้กับทีมโดยในปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด นั้นถูกปล่อยไปให้กับคาร์ดิฟซิตี้ใช้งานรวมถึงช่วงสองฤดูกาลก่อนหน้านี้ก็ไปเล่นกับทางแฮร์ธ่าเบอร์ลินในเยอรมันโดยการเสริมทัพของทีมที่ดึงตัวติโก้อันคันทาราและก็ดิโก้โชต้าที่เล่นตำแหน่งเดียวกันน่าจะยิ่งทำให้โอกาสของกูยิชคนนี้ยิ่งน้อยลงไปอีกในซีซั่นนี้และทีมก็พร้อมจะปล่อยให้คู่แข่งยืมตัวไปใช้งานกันอีกครั้ง โดยล่าสุดสื่อแดนผู้ดีเผยมาว่าทั้งเวสต์แฮมและก็เซาแธมป์ตันนั้นให้ความสนใจในตัวของแข้งวัย สิบสี่ ปีรายนี้ และก็พร้อมยื่นข้อเสนอเพื่อขอยืมตัวก่อนที่ตลาดซื้อขายจะปิดตัวลงในวันจันทร์ที่ถึงนี้ โดยซีซั่นนี้กรูยิชลงสนามให้กับทีมทั้งสองเกมในศึกคาราบาวคัพโดยลงเล่นเต็ม หนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีทำไปทั้งหมด หนึ่ง ประตูกันเลยทีเดียว วิเคราะห์เกมแอสตันวิลล่าปะทะ Liverpool ในค่ำคืนนี้ โดยกันนี้ทางแอสตันวิลล่าสิงห์ผงาดนี้ไม่เคยเอาชนะ สาม นัดแรกของซีซั่นในลีกสูงสุดมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกสอง ถึงปี หนึ่งเก้าหกสาม โดยพวกเขากำลังมองหาโอกาสในการเอาชนะ สาม นัดติดต่อกันในลีกเป็นครั้งแรกตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนปี สองพันสิบ โดยกุนซือดีนสมิธมีลุ้นที่จะส่งรอสบัคลีย์กองกลางที่เพิ่งจะยืมมาจาก chelsea และก็อดีตเด็กเก่าเอเวอร์ตันลงเล่นในเกมวันอาทิตย์นี้เลย ในรายของแจ็คกิลิสตัวความหวังของทีมฟื้นตัวจากอาการล้ามาจากเกมที่พบกับฟูลแลมได้แล้ว แต่ยังบิยอนเอนเกลนั้นและก็คอสนี่ฮอลยังคงชวดเนื่องด้วยอาการบาดเจ็บเหมือนเดิม ส่วนทางฝั่ง Liverpool นั้นหงแดงมีลุ้นกลายเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์ลีกสูงสุดที่เอาชนะได้ทั้ง สี่ เกมแรกของซีซั่นนี้เป็นฤดูกาลที่ สาม ติดต่อกัน โดยเจอร์เก้นคล็อปกุนซือชาวเยอรมันต้องเจอข่าวร้ายอย่างจังเมื่อวันศุกร์สโมสรประกาศมาว่าซาดิโอมาเน่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เข้ากักตัวแล้วดังนั้นเกมนี้ชวดอย่างแน่นอนในรายของเทียโกอัลคันตาร่าก็อยู่ในช่วงกักตัวเช่นกันหลังจากถูกตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ตั้งแต่ก่อนเกมพบกับอาร์เซนอลแล้ว ส่วนด้านจอร์แดนแฮนเดอร์สันกองกลางกัปตันทีมซึ่งพลาดลงมาเล่น สอง สัปดาห์เนื่องจากปัญหาที่กล้ามเนื้ออาจจะฟิตคืนนี้ทันก็ได้นะฮะแต่โชเอลมาติฟคอสตัสซิมิคาสและก็อเล็กออกเล็กเชมเรนยังคงอยู่ในช่วงพักรักษาตัวอาการบาดเจ็บเหมือนเดิม โดยสิบเอ็ดตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนนี้ของทางฝั่งแอสตันวิลล่าจะใช้ระบบ สี่ สี่ สาม ก็ได้แก่เอมิเลียโน มาร์ติเนส แม็กตี้แคช แอสลีย์คอนซา ไทโรนมิง แม็กทาเกต จอห์นแม็กกิน ดักลาส รุย คอนเนอร์ ฮูริเฮน เทรเซเก้ โอรีวัตกิน และก็แจ็คกิริช ส่วนทางฝั่ง Liverpool จะใช้ระบบ สี่ สาม สาม ก็ได้แก่อลิสันเบเกอร์ เทรนนิสเดอร์อาร์โน โจโกเมส เฟอร์จิลฟันได แอนดี้โรเบอร์สัน นาบีเกอิตา ฟาบินโญ ชอร์จินโญไวดุม Mohamed Salah โรเบโตฟิมิโน และดิโกโชตา แอสตันวิลล่ากำลังอยู่ในช่วงมั่นใจสุดขีดนะฮะ แถมนัดนี้ยังได้เฝ้ารังอีกด้วย แต่คุณภาพของ Liverpool ยังถือว่าครบเครื่องกว่าเยอะ โดยเฉพาะการกลับมาใช้ทีมตัวจริงอีกครั้ง หลังปรับเยอะในนัดพ่ายจุดโทษต่ออาร์เซนอล ตกรอบคาราบาวคัพทว่าด้วยเรทที่ออกมามองแล้วว่าแพงไปนะฮะ ดูแล้วหงแดงนี่อาจจะชนะได้ไม่ขาด อาจจะฉิวเฉียดนะในค่ำคืนนี้ โดยผลที่คาดไว้ในค่ำคืนนี้ก็คือทางแอสตันวิลล่าแพ้ Liverpool แน่นอนอยู่แล้ว หนึ่งต่อสอง นะจ๊ะ ข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมนะฮะ เวลาตีหนึ่งสิบห้านาทีวันนี้ Liverpool ของเราเปิดฉากฉะแอสตันวิลล่าในค่ำคืนวันนี้